สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตเรื่องโครงการเราชนะกันนะคะสำหรับโครงการเราชนะผู้ที่ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ที่เป็นงวดแรก สองพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะ ล่าสุดเมื่อเวลา ประมาณ วันนี้คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะคะ เวลาประมาณ สี่ทุ่มกว่านะคะ ก็ Sonya Variety ก็ได้โทรไปสอบถามที่ หน่วยงานภาครัฐนะคะ แล้วเขาก็แจ้งมาว่า สำหรับผู้ที่ ลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์แล้ว ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังได้นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่า ระยะของการยืนยันตัวตนเนี่ยค่ะ ท่านมีระยะเวลาการยืนยันตัวตนไปได้จนถึงสิ้นสุดโครงการเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย เอ่อ เรายืนยันตัวตนไม่ทันวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ซึ่งเขาจะ จะ อ่า จ่ายวงเงินงวดแรกมาให้แล้วเนี่ย แล้วเราจะไม่ได้รับ ไม่ใช่นะคะ โทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วนะคะ เขาบอกว่า ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ต้องเป็นกัง- ไม่ต้องเป็นกังวลอะไร ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงนะคะ แล้วก็ ท่านสามารถโทรไปสอบถามด้วยตัวเองได้นะคะ หน่วยงานภาครัฐ หนึ่ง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  นะคะ ก็โทรไปสอบถามได้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็ สำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่ ลงทะเบียนแล้ว แล้วก็ยังรอการยืนยันตัวตนอยู่นะคะ บางทีสแกน สแกนหน้าไปแล้ว ถ่ายบัตรประชาชนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะส่งข้อความมาบอกว่าเรากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่ อ่า ถ้าตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วเราจะส่งข้อความไปแจ้งเตือนท่านที่หมายเลข โทรศัพท์ของท่าน อะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ อ่า ก็เราก็มีหน้าที่แค่รอ ถ้าเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้ กรณีที่ สมมุติว่าเรา เรายืนยันสำเร็จแล้ว หน้าตาของการยืนยันสำเร็จแล้วก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนอื่นที่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย ถ้ายืนยันสำเร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงแอปเป๋าตังอะค่ะ ตรงแอปเป๋าตังเนี่ยนะคะ มันจะมีตัวแดงๆ ตัวเลขสีแดงๆ ตัวเลขหนึ่ง สีแดงนะคะ บอกว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในอ่ะเพื่อที่จะให้เราคลิกเข้าไปแล้วเราก็เราก็คลิกเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปที่ G-Wallet พอไปที่ G-Wallet ปุ๊บก็จะเจอเราชนะปุ่มเราชนะเนี่ยนะคะก็คือ ปุ่มที่ให้เรากดยืนยันใช้สิทธิ์ รับสิทธิ์นะคะก็คือวันที่สิบแปดสรุปว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะยืนยันได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นได้แน่ๆไม่มีการตัดสิทธิ์สำหรับผู้ที่ยืนยันไม่ทันภายในวันที่สิบเจ็ด หรือก่อนวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะก็ยืนยันไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่า ช่วงกลางคืนของ คืนวันที่สิบ สิบหกนะคะคืนวันที่สิบหกนี้เขาก็จะปิดระบบแล้วก็ปรับปรุงระบบของแอปนะคะก็ อาจจะยืนยันตัวตนยังไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องรอเป็นเป็นตอนช่วงเช้า ซึ่งเราก็ เอ่อเราต้องทำความเข้าใจกับเขาสักนิดหนึ่งนะคะว่าเขาก็ต้องทำงานพอสมควรเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะเร่งให้ทันเวลาแล้วก็ผู้คนเป็นจำนวนมากแล้วก็ทำให้เซิร์ฟเวอร์ทำให้ระบบของอินเทอร์เน็ต เกิดการหน่วงนะคะก็บางคนก็เอ้ยยืนยันได้บางคนก็ยืนยันว่าเอ๊ะทำไมของเธอได้ของฉันไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรก็คือแค่ แค่มันเป็นช่วงจังหวะ ของ ของบางเครื่องได้เนี่ยคือเขามันหน่วงกันไปหน่วงกันมาแล้วก็ บางคนก็อ่ะโชคดีก็ยืนยันได้ คือมันเหมือนมันดึงสัญญาณกันอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะผู้ที่ฟังอยู่ทุกท่านก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะว่าซอนย่าโทรไปสอบถามหน่วยงานภาครัฐให้เรียบร้อยแล้ว ก็ยืนยันไปได้เรื่อยๆแต่ว่าบางคนก็อาจจะรีบใช้เงินเนาะอาจจะต้องการใช้ใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามพยายามไปเรื่อยๆไม่ใช่ตอนกลางวันหรือที่แบบใครใครเขาเขา พากันใช้อินเทอร์เน็ตเยอะๆหรือว่าใช้แอปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะคะฝากช่อง Sonya Variety ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sonya Variety ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ